ฟีฟ่าท้าดวง ร้านขายสติกเกอร์ลายราคาถูกของแท้ ได้จริง เร็วจริง ไว้ใจได้100%ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BB Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ ID ของคุณป๋าเลป๋าเลทรงไทยนะครับ อยู่กับ BRB จัดแผนจัดทีม จัดทีมจัดแผนนะครับ ก็ป๋าเลเรียกว่าคุณเลแล้วกัน คุณเลเนี่ยเขาต้องการหลังแน่น กองหน้ายิงคม แล้วก็เล่นสไตล์ต่อบอลแดนกลางออกปีกบ้างบางครั้งนะครับ เล่นเหมือนผมเลยนะ ผมก็ชอบสไตล์นี้ ผมว่ามัน เข้าทำได้ดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดแผนไว้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็ CM 2 ตัวนะครับ CM 2 ตัว แล้วก็ปีกซ้ายขวาหน้าเป้า แล้วก็หลัง 4 ตัวไม่ต้องเป็นหลังนี่ไม่ต้องดันขึ้นนะ ไม่ต้องดันขึ้นดูลูกศรเกมบุก ตามนี้รับตามนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปช็อปนักเตะกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปช็อปนักเตะกันนะครับ โอเค เข้าตลาดกันเลย โอเคครับผมเข้ามาอยู่ในตลาดกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย ผมมีอยู่ 2 คนนะครับที่จะเลือกก็คือบุฟฟอนแต่ไม่ใช่ LP นะ ไม่ใช่บุฟฟอน LP นะ เพราะว่าในงบ 360M เนี่ยนะครับ เราสามารถถ้าเราจะซื้อ 15 ตัวเนี่ย เราสามารถซื้อได้แบบว่าเพดานของราคานักเตะเนี่ยคือ 20M นะครับ คือในส่วนของ 20M เนี่ยนอยเออร์ 14 ทีนี่ไม่ได้แน่นอน เพราะว่า บวก1ก็ 27 แล้ว 27M แล้วนะครับ ซึ่งผมต้องการให้แบบว่าได้สักบวก2บวก3นะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบว่ามีโบนัสทีมด้วยนะครับ เข้าทีมแล้วมันจะมีโบนัสเพิ่มนะ มันก็จะดีกว่านะครับ ดีกว่าเราไปใช้แบบว่าบวก1แต่ว่าไม่มีโบนัสนะครับ บางทีบวก2เข้าทีมแล้วได้โบนัสนี่มันยังโหดกว่าบวก1นะ โอเคเฮ้ย DKR ก็น่าสนใจนะ สักบวก3ไหม DKR โอ้โห ใช้ได้นะ เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูบุฟฟอน โอเค มาดูบุฟฟอนกันนะครับ ก็บุฟฟอนที่ผมจะเลือกคือ2,600 2,600 2,600นี่โอ้โหบวก3คุ้ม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 เดี๋ยวก่อน ถามว่าทำไมไม่เอาปีนี้ ดูบวก1 16 ล้าน บวก2 35 ล้าน ไม่ซื้อแน่นอนนะครับ EC ก็มันก็ไม่คงไม่เหนียวหรอกมั้งมันเป็น EC อ่ะนะ แล้วก็08แดง เมื่อก่อนผมเคยใช้นะ มันก็ไม่ค่อยอ่ะ ผมว่า06เนี่ยเก่งสุดละนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับนอยเออร์ก็เดี๋ยวดูก่อน โอเคครับนอยเออร์นี่ LP ปฏิเสธได้เลย แล้วก็ 14T ปฏิเสธได้เลยนะครับ ส่วน ก็จะเหลือแค่ EC นะครับ ที่ว่าน่าสนใจอยู่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ คงแพ้แหละมั้ง หรือไม่ก็ 10W นะครับ10 10 10 World Cup นะครับ ถ้าเป็นปีพวกนี้ก็คงได้แค่บวก2นะครับ เดี๋ยวเราเอามาวัดกันนะครับ ดู บุฟฟอนนี่จะยืนตำแหน่งดีกว่านะครับ แล้วก็รับบอลดีกว่า แต่เรื่องส่งบอลบุฟฟอนห่วยแตกเลยครับ บุฟฟอนส่งบอลได้ห่วยแตกมากนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นจริงแล้ว ถ้าคุณไม่ได้ปาบอลนะ มันก็แม่นอยู่นะ มันก็แม่นอยู่อ่ะ มันก็ไม่ได้ปาแบบห่วยแบบปาเข้าตีนคู่แข่งตลอดเวลานะครับผม ก็ ถ้าการแข่งครั้งนี้เนี่ยคือนอยเออร์ก็จะตกรอบไปแล้วก็บุฟฟอนจะเข้ารอบนะครับผมบุฟฟอนวัดกับเดเกอาครับโอ้บุฟฟอนนี่ยืนตำแหน่งดีกว่าเดเกอานะครับผมแต่ว่าปฏิกิริยาบุฟฟอนแย่กว่า ทั้ง รับบอลดีกว่าส่งบอลแย่กว่าเยอะนะครับแล้วก็พุ่งรับน้อยกว่าแค่1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเอาสไตล์เก่าเลยก็ต้องบุฟฟอนอยู่แล้วครับต้องสไตล์เก่านี่ก็ต้องบุฟฟอนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น กดซื้อมาเลยโอเคหนึ่งตัวเรียบร้อยได้ผู้รักษาประตูแล้วนะครับผู้รักษาประตูนี่มันไม่ค่อยเจ็บนะมันไม่เจ็บเลยดีกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยมันจะแค่ความอึดหมดแค่นั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อแค่ตัว2ตัวก็พอไม่ต้องซื้อสำรองเยอะนะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มด้วยตำแหน่งกองหลังนะแล้วเดี๋ยวผู้รักษาประตูสำรองเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาหาอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเริ่มจากเซนเตอร์ก่อนเลยนะครับโอ้โหผมว่า LP นี่ก็น่าจับจองนะน่าจับจองฮุมเมลครับฮุมเมลเสียดายว่ะนะอยากได้นะครับปีเก้เอ้ยปีเก้ rate ราคาดี rate ราคาดีครับตัวนี้ปีเก้ดูครับดูครับดูครับดูพลังแฝงครับ power header แต่มันขึ้นสูงไปหน่อยนะชอบหลังแน่นๆก็อย่าซื้อเลยปีเก้ตัวเนี้ย มันขึ้นสูงนะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันดีนะผมก็เคยลองใช้แล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นสูงแบบว่าหลุดจนหลุดตำแหน่งตัวเองนะชาวครอสและชาวครอสดีนะเข้าปะทะได้ดีส่งไกลแม่นยำเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเอ้ยคนนี้เหมาะเลยนะเนี่ยประกบตัวดีได้เข้าปะทะดีเข้าสกัดปฏิกิริยามงบอลแข็งแกร่งโอเคคนนี้เอาไปคนหนึ่งนะครับ เป็น LP ด้วย ไม่รู้อะผมว่าความรู้สึกคือ LP เนี่ย พลังมันจะโกงๆไปหน่อยนะราฟาเอลวารานนี่บอกเลยไม่เอาครับเพราะว่ามันแพงนะครับ ก็คิเอลินี่นะน่าสนใจนะครับผมก็สักบวก3ไหมสักบวก3 rate ราคากำลังดีเลยนะแต่ว่ามันเดี๋ยวดูก่อนนะครับ คิเอลินี่ดีเลยครับคิเอลินี่ดีเลยดูพลังแฝงโคตรเยอะโคตรเยอะครับพลังแฝงมีทุ่มบอลได้ไกลแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้เท้าที่ไม่ถนัดวันนี้ไม่สำคัญนะครับแล้วก็เข้าปะทะได้ดีมีความเป็นผู้นำแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีเอาเป็นว่าซื้อตัวนี้เลยครับปุ๊บเรียบร้อยได้คู่เซนเตอร์แล้วครับได้คู่เซนเตอร์แล้วนี่ผมแนะนำเลยคนนี้จอห์นเทอร์รี่นะครับจอห์นเทอร์รี่ดีมากนะครับสูงใหญ่สูงใหญ่แข็งแรงนะครับแข็งแกร่งตั้ง111นะดูนี่ค่าพลังจอห์นเทอร์รี่มีความเป็นผู้นำและรับบาดเจ็บยากแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับผมสำหรับแผนที่ว่าคู่ต่อสู้บอมยาวมานี่จอห์นเทอร์รี่นี่แดกหมดแดกหมดเลยนะครับคือมันเป็นคนที่กินจุครับแดกหมดมุกอะไรวันนี้ โอเคฮุมเมลนี่ถ้าเป็นงั้นเอา EC ก็ได้นะบวก3โอเค ฮุมเมลบวก3ก็ได้เอาฮุมเมล EC บวก3ก็ได้นะครับหลีกเลี่ยงการใช้เท้าไม่ถนัดไอ้พวกนี้มันเลี่ยงการใช้เท้าอีกแล้วอะแล้วก็มีความเป็นผู้นำแล้วก็ส่งไกลดีแล้วก็เป็น playmaker ด้วยนี่มึงเป็นกองหลังนะเนี่ยมึงเป็น playmaker ได้ไงวะเนี่ยโอเคราคาดีครับฮุมเมลมูซาชิโอชื่อเหมือนถั่วพิทาชิโอเลยวะคนหรือถั่ววะ ไม่เอาคนนี้ไม่เอาเดี๋ยวเรามาดูกันครับได้กองหลังมาทั้งหมด1 2 3 4ได้มา4คนแล้วนะ4คนแล้วเอ้ยอันเดไวเลลอันเดไวเลลนี่ของสเปอร์นะไม่มีขายว่ะไม่งั้นมันก็โหดนะอันเดไวเลลเนี่ยดูดิเอ้ยโหดอันเดไวเลลโหดเลยโหดครับแต่ไม่มีขายไม่เป็นไรโอเคกองหลังเดี๋ยวซื้ออีกตัวหนึ่งนะซื้ออีกสักตัวจะซื้อคอมพานีก็คงไม่ไหวแม่งแพงเกิน จะว่าแมเดอร์แซกเกอร์ปีนี้คงไม่ไหวนะก็ต้องปี06แล้วมั้งเตียโก้ซิวาวิบวก8นี่แมเดอร์แซกเกอร์มันไม่มีปีอื่นแล้วเหรอเฮ้ยโบนุชี่โบนุชี่โบนุชี่นี่ตัวนี้ของดีของดีราคาถูกเลยนะโบนุชี่เนี่ย ดูดิ ดูดิของดีราคาถูกเลยครับได้รับบาดเจ็บยากแล้วก็ส่งไกลแม่นยำแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยนี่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 โอ้โหไม่มีบวก5ถ้ามีบวก5นี่จะแจ่มกว่านี้นะกอสซิลนี่นะครับ เฮ้ยมาติปไม่ใช่มาติปลิเวอร์พูลด้วยว่ะนี่มันมาติปของชาวเก้เอ้าไม่ใช่ชาวเก้อ่านผิดโอตาเมนดี้ไม่มี คาวานโยไหมคาวานโยของเชลซีเนาะเฮ้ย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 ตัวนี้นี่ได้เสียเลยเนี่ยอุ้ยได้เสียเลยอะเหมาะเลยนะครับเกิน rate ราคามาหน่อยหนึ่งนะถ้าเอาบวก4เกิน rate ราคามา 5M เอาตัวนี้เป็นหลังสำรองอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะมันคุ้มค่านะครับตัวนี้ซื้อบวก4มาเลยนะถ้าบวก5ก็แพงไปเดี๋ยวตีเองกันนะตีเองแล้วกันนะครับบวก5ตีเองแล้วกันผมไม่อยากตีให้เดี๋ยวมันแตกนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบ็กซ้ายกันเลยครับแบ็กซ้ายนี่ผมเลือกไว้กันเลยว่าจะเป็นมาเซโลครับมาเซโลแน่นอนครับแบ็กซ้ายสายโหดต้องมาเซโลครับอุ้ย LP แพงไปบวก8เดี๋ยวนี้บวก8มันหาง่ายขึ้นนะครับก็คงจะใช้เป็นมาเซโล 14T นะดูจากค่าพลังนะครับความเร็วนี่บอกเลยว่าเยอะอยู่นะครับมาเซโลเป็นแบ็กสายเติมอยู่แล้วนะเติมขึ้นสูงเติมยับเติมบี้เติมแหลกนะครับบวก3กับบวก2นะวัดกันโอเคก็มาเซโล 14T จะแพ้เรื่องความเร็วนะครับความเร็วแพ้นะครับก็ไม่เป็นไรหรอกเอาตัวนี้ก็ได้ความเร็วต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็แบ็กสำรองแบ็กซ้ายสำรองนะครับเดี๋ยวหาก่อนผมก็เล็งไว้ว่าเป็นอาราบ้าไหมอาราบ้าไหมแบ็กซ้ายสำรองหรือจะเป็นเลตันเบนของเอเวอร์ตันนะเอาว่าไงผมว่าฟิลิปลามก็ดีนะสักบวก3เหรอสไลด์แม่นนะฟิลิปลามแม่นมากอันนี้ส่วนตัวเลยผมใช้วัวเบสอยู่อันนี้มันจะเกิน rate ราคาไปเยอะนะถ้าเอาแอสพิลิกูเอต้านะครับได้แค่บวก2อะถ้าเอาอะนี่ฟิลิปลามได้บวก3เอาฟิลิปลามดีกว่านะฟิลิปลามดีกว่าเอาฟิลิปลามปีนี้เลยแล้วกันนะครับเฮ้ยมันมี14 World Cup ด้วยใช่ไหมที่มันใกล้เคียงดีนะผมยังไม่ซื้อ14 World Cup มงบอลดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับนิดเดียวนิดเดียวแหละแต่ว่า 06U เอ้ย 06WC นี่เสียบแม่นกว่านะเสียบแบบปุ๊บอยู่เลยนะครับแต่ว่าเข้าสกัดห่วยกว่าเสียบแม่นกว่าประมาณ2เพราะฉะนั้นก็ผมขอเลือกเป็น 1406 ดีกว่านะครับได้บวก3ด้วยโอเคงบเหลือ 200M ใช่ไหมแบ็คขวาเหรอแบ็คขวาเนี่ยปัญหาใหญ่ละเพราะว่าผมไม่รู้จักเลยคือรู้จักแหละแต่ไม่รู้จะเอาใครนะครับแบ็คขวาลูคัสพิชเช็คแพงไป แพงไปฟิลิปลามก็มีแล้วไปเล่นแบ็กซ้ายแล้วฟิลิปลามโยกได้ฟิลิปลามโยกเล่นได้คาป้า ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะเอ้ยเลสไตเนอร์นี่เก่งนะเก่งเลยคนนี้เก่งเลยนะครับโหเก่งเลยคนนี้เก่งเลยแต่ว่าแพงไปเดมากอสไม่เคยใช้แพงด้วยไม่เอาไควอลเกอร์ไม่เอาแพงซาบาเลต้าไม่เอาแพงดานิเอลเวสแพงไม่เอาเอาปีนี้ดีกว่านะ 10U ดูค่าพลังใช้ได้นะครับผมจะเลือกเป็นความเร็วเยอะแล้วก็สไลด์นะครับเข้าสกัดแบ็คขวาไม่ต้องไปสกัดใครมากมายหรอกนะเอาไดเนลเวสตัวนี้แหละนะครับเป็น แบ็คสำรองก็ได้ฮูโกมาโลใครวะไม่รู้จักแอสปิริตเกวต้าไม่เอาแพงแพงเกินไมคอนนี่โอ้โคตรแพงเลยครับไมคอนลามอส29 ล้าน อีวานโนวิชแกลลี่เนวิลแพงไปไม่เอามันเกินงบอ่ะนะใครที่มันเกินงบผมก็ไม่ซื้อนะอูชิดะนี่สักบวก3ไหมโอ้เด็ดเลยหม่งบอลแย่ว่ะเหมือนไอ้นี่เลยฟิลิปลามเลยแบ็คซ้ายแบ็คขวาแม่งหม่งบอลแย่คู่เลยว่ะแต่ว่าแบ็คขวานี่ส่วนมากแบ็คมันก็ไม่ต้องไปหม่งกับใครเนาะมันก็แค่เข้าไปจิ้มจิ้มบอลให้มันหลุดจากเท้าเสือกวิ่งช้านะแต่อึดสไลด์ไม่ค่อยแม่นเอาเป็นตัวเลือกหนึ่งแล้วกันแต่ว่ายังไม่ซื้อนี่เลยคนนี้เลยนะครับภูมิใจนำเสนอมาก <laughs> บวก3เลยโอ้ห่วยกว่าอุจิดะอีกมั้งเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาอุจิดะก่อนอุจิดะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ใช่อุจิดะโหดกว่าอุจิดะโหดกว่าแบ็คขวาหายากว่ะ จะว่าเอาลามอสเล่นก็ได้นะหรือจะเอาอาจารย์ยังก็เล่นได้นะครับหายากลามอสไหมบอกเอาลามอสเอาปิเก้มันเนี่ย เฮ้ยใครวะคนนี้นี่พอเล่นได้แล้วไม่เอา อยากเอาแบ็คขวาธรรมชาติมากกว่าลอล่านะครับลอล่า ชื่ออย่างกับผู้หญิงว่ะนี่ถ้าไม่เห็นหน้านี่คิดว่าเป็นผู้หญิงไงชื่อลอล่าอาจจะชื่ออื่นนะผมอ่านไม่ออกเอาอาเบลัวไหมโอ้มันแพงอ่ะมันไม่เล่นไม่คุ้มค่าตัวหรอกอาเบลัวไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น limited เนี่ยมันเลยแพง อันนี้นี่เขาหลังจากที่เขาเล่นไททานิกมานี่เขาก็มาเตะบอลแล้วนะครับดอสันแม่งเอ้ยมุกเฮียอะไรวะเนี่ยไม่ใช่คนละดอสันกิมมิชเหรอ กิมมิชของเยอรมันใช่ไหมดูก่อนนะครับสักบวก3นี่กำลังโอเคเลยแบ็คขวาใช้ได้นะใช้ได้เลย เอาคนนี้แหละกิมมิชนะครับเอาคนนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลือกแบ็คขวา มีแล้วแบ็คซ้ายมีแล้วทั้งตัวจริงทั้งตัวสำรองเลยโยกเล่นเอานะครับต่อไปเรามาหากลางรับกันนะครับกลางรับเราคงไม่ซื้อวีเอล่านะในงบ 168M ที่เหลือเนี่ยคงไม่ซื้อวีเอล่านะมันแพงนะมันแพงก็คงจะได้แค่ บูสเกตนะแต่คงไม่ใช่ปีนี้แหละมันแพงเกินเดลซี่ก็แพงชิบหายโทนี่โครสบอกเลยไม่เอาครับมาตูดี้เอาไหมไม่เอามันแพงปีนี้ไม่เอาเฮนดี้ไม่เอาแวเรตติมาโกแวเรตติใช้ได้นะคนนี้ใช้ได้ครับเอาคนนี้ไปคนหนึ่งแล้วกันนะครับ มาโกแวเรตติเอาไปคนหนึ่งแล้วก็โอเวล่านี่ผมคงไม่ซื้อนะมันแพงนะแพงปาเลโฮ อยากได้แบบว่าเฮ้ยคลายโชเวกคนนี้โหดนะโหดนะคนนี้ใช้ได้คลายโชเวกใช้ได้คลายโชเวกเอาคนนี้ด้วยคนหนึ่งราคาถูกนะเอาไปเลยเบนเดอร์ไหมเบนเดอร์ผมคงไม่เอานะเบนเดอร์เตียโก้นี่ ถ้าผมไม่คิดอะไรมากนี่เอาแล้วนะมันโหดอยู่โหดใช้ได้นะเตียโก้เห็นค่าพลังมันน้อยๆนะแต่ว่ามันคือแบบว่ากองกลางที่คุณสมบัติเต็มเปี่ยม มันคือกลางสารพัดประโยชน์นะครับสำหรับมาตูดี้นี่ผมก็เลือกไปแล้วนะหรืออย่างวะไม่ได้ซื้อมาตูดี้ไม่ได้ซื้อ นะครับเพราะว่ามันแพงเกินแต่ที่จริงเนี่ยถ้าเอาแนะนำเลยก็คงจะเป็นมาตูดี้นะ ก็กลางรับเอาไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะเฮ้ยแต่มันจะแน่นเกินไปเดี๋ยวเกินไปดิ ก็มี2ตัวแล้วโอ้เวลติเล่น CM ได้โอเคงั้นเอามาตูดี้ไปอีกตัวหนึ่งเอามาตูดี้ไปอีกตัวหนึ่งครับ โอเคเพราะว่าเวลติมันเล่น CM ได้ไงซึ่งกลางรับก็พอแล้วเราไปเอา CM มั่งนะครับเป็นกลางคุมเกมนะครับ ตัวทำเกมเลยถ้าเรื่องไม่ดีก็เจ๊งนะครับไอ CM เนี่ยพวกมันเป็นทั้งตัวจ่ายบอลทั้งตัวตัดเกมเลยไอ้นี่ไม่เอาแน่นอนวีดาวแพงเกินนะครับฮัมซิกนี่ก็ไม่เอาอ่ะ มันแพงกาบี้นี่ถ้าเกิดราคามันลดกว่านี้หน่อยนี่น่าซื้อนะ ดูดิโหดเลยหรือว่าจะซื้อ 43M ลงทุนครั้งเดียวจบไม่เอาดีกว่าเนาะเอาไปลงทุนกับตัวอื่นคาริกไม่เอาแก่แล้วด้วย เจอลาดแพง โกเก้โกแก่ถั่วนะจ๊ะโอเคไม่เอาแรมซี่นี่เอาไงดีแรมซี่นี่ได้ข่าวนัดล่าสุดทำอาร์เซนอลเสียประตูใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ชนะนะครับผมก็ยินดีด้วยกับอาร์เซนอลนะครับผมยินดีด้วยกับแฟนๆอาร์เซนอลแรมซี่เนี่ยแหละเอาคนนี้แหละแรมซี่นี่แหละแรมซี่ EC นี่แหละโหดบรูโน่นี่บรูโน่มาหรือเปล่าครับบรูโน่มาใครรู้จักมั้งบรูโน่มาก็น่าสนใจนะบรูโน่ดูจากค่าพลังแล้วแต่ว่ายิงไกลไม่ค่อยดีส่งไกลดีครับเข้าสกัดดียืนแหน่งห่วยก็ไม่ถือว่าห่วยหรอกนะมันก็แดนกลางอะมันก็วิ่งทั่วแดนกลางอะนะควบคุมบอลโอเคกี่ดาวเนี่ย3ดาวลืมถามว่าเขาเล่นท่าหรือเปล่าเขาชอบเล่นท่าหรือเปล่าวะถ้าชอบเล่นท่านี่บอกเลยว่าไอ้3ดาวนี่อย่าไปซื้อนะเล่นท่าน้อยแต่ก็พอเล่นได้อะซีดานเทิร์นอะไรพวกเนี้ยพอเล่นได้นะฮะเฮ้ยเชฟฟาเบกาตัวนี้ตัวโหดเลยเชฟฟาเบกานี่ตัวโหดเลยครับบูโนมาเดี๋ยววัดกับบูโนมาก่อนบูโนมามันกี่บาทเอ้ยบวก2ไม่ใช่กี่บาทอีกกี่ M บูโนมาได้แค่บวก2นะครับแล้วก็เชฟฟาเบกาได้บวก3โอเคผมว่าเชฟฟาเบกานี่แต่ว่าเราต้องการกลางเข้าสกัดนะเว้ยเชฟฟาเบกาเข้าสกัดห่วยครับแต่ว่าอย่างอื่นดีหมดเลยนะครับอย่างอื่นดีหมดเลย งั้นเอาเชฟฟาเบกาดีกว่านะครับเชฟฟาเบกาบวก3เอาเชฟฟาเบกาดีกว่าอย่างอื่นดีกว่านะครับแต่ว่าการเข้าสกัดนี่ห่วยแตกปาตอเล่นี่เล่นกลางลูกกว่าไม่เอาอะปาตอเล่เฮนดี้เหรอเฮนดี้ว่าไงแพงแพงแพงเวลติซื้อไปแล้วเวลติซื้อไปแล้วนะครับเตียโก้ของแอตมาดริดไม่เอานึกว่าเตียโก้ของบาเยิร์นนะครับเอ้ย มาคิซิโอโอ้ถ้าเป็นปีอื่นนี่ถูกกว่านี้นะอันนี้มันแพงเกินบราซิลซื้อบราซิลไหมบราซิล ชื่อมันก็ คงไม่โหดแล้วอะชื่อปาซิลไอ้เหี้ยโหดเกินชื่อโหดเกินชื่อแต่ไม่เอากลางมันแน่นแล้วล่ะนะครับบอทแมร์มาทีเยอะบอทแมร์หาก่อน กลางมีแรมซี่มีเชสฟาเบกาสมีเวลติ3ตัว2ตัวสิเดี๋ยวซื้อกลางสำรองอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ ซื้อกลางสำรองอีกตัวหนึ่งเตียโก้เลยไหมเตียโก้เลยไหมเตียโก้ของโปรตุเกสอะโหดนะครับเอาไงดีหรือจะเอาชาบี้อลองโซอังเดรเปโลเอาไงดีครับถามตัวเอง ใช้ฟาเบกา08ต้องซื้อสักบวก8นะถึงจะโหดแต่ผมใช้บวก6นะอิเนียสตาชื่อวีเวสชื่อวีเวสไอคนนี้ชื่อวีเวสนะครับผมก็เอาเป็นว่าขอเลือกเป็นเอ้ยพอพ็อกบาเอาไงดีอะพอพ็อกบาก็เหมาะเป็นสำรองนะก็เอาไปเป็นสำรองได้นะพ็อกบา ได้นะเอาพ็อกบา16ไปด้วยแล้วกันนะราคาก็แพงด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรอยู่ในส่วนแบบ 20M นะครับต่อไปเรามาหากองหน้ากันเลยดีกว่าเอาปีกก่อนกองหน้าทีหลังปีกก่อนปีกซ้ายเหรอ คงไม่พลาดโรนัลโดนะแต่คงไม่ใช่16เพราะมันแพง โรนัลโดมันโหดทุกปีอะนะครับพิมพ์หาเลยโรนัลโดครับมันโหดทุกปีเลยไม่จำเป็นต้อง16อุ้ยโรนัลดินโญ่ไม่เอาแพงเกินนี่ไง11ก็โหดเนี่ยเห็นปะเนี่ยดูดิความเร็วเร็วชิบหายเลยครับ08ก็ พอได้นะเทียบกันแล้ว08เอ้าไม่ใช่คนนี้ดิ คนนี้11 11จะเก่งกว่า11เก่งกว่านะครับผมแต่11เปิดบอลห่วยนะถ้าออกปีกเปิดบอล11 11จะใช้ได้นะเอา11แล้วกันนะ11 11เอาโรนัลโด2011โอเคบวก2โอเคครับ17ล้านเดี๋ยวหาปีกอีกตัวหนึ่งเนาะเอาซานเชสไหมล่ะผมว่าต้องเอาละซานเชสมันโหดนะครับไม่ต้องปฏิเสธคนที่ชื่อว่าอเล็กซิสซานเชสเลยเอาแล้วไงล่ะ งบหมดเดี๋ยว31ล้าน งบหมดเดี๋ยวเราไปดูปีกขวากันเลยแล้วกันนะปีกขวาเอามาสักตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหาหน้าเป้ายิงคมๆให้เขาหน่อยนะครับเมสซี่ไหมเมสซี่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 บวก3หรอเอาเลยโอเคที่เหลือ18ล้านเนี่ยเราไปอัดกับหน้าเป้าเลยหน้าเป้ายิงคมๆเราคงปฏิเสธคนที่ชื่อว่าโซเลสไม่ได้ครับบอกเลยว่ายิงคมมากโซเลสแต่ราคาเท่านี้มันจะคมให้คุณไหมล่ะถ้าเอาโซเลสไปนี่หน้าเป้าจะไม่มีสำรองเลยนะเพราะว่ามันแพงนะครับหรือจะเอาโซเลสแบบปีนี้เดี๋ยวเทียบก่อนนะครับจบสกอร์อุ้ยอันนี้ดีกว่าเยอะเลยโซเลสปีนี้บวก2ดีกว่าเยอะเลยอันนี้ได้บวก3นะโอเคเอา16เอาโซเลส16บวก2นะครับ แล้วเหลืออีก5ล้านก็ เดี๋ยวหากองหน้าถูกๆนะครับยิงคมๆเอาแต่ตอนนี้ในหัวไม่มีชื่อเลยนะครับกองหน้าถูกๆยิงคมๆตอนนี้ในหัวไม่มีชื่อเลยถูกๆยิงคมๆด้วยนี่คือโจทย์หลักเลยนะครับในงบ5ล้านซึ่งกูจะเลือกใครดีวะเนี่ยราคาเซ็ตก็ผมว่าแพงแพงแน่นอนราคาเซ็ตเนี่ยตอเลส08ได้ไม่ยังคุยกับผมเลยปีเตอร์เคา06อยู่40ล้าน40ล้านเลยเหรอปีเตอร์เคาเพื่อนปีเตอร์เคาเพื่อนตอนนั้นเพื่อนผมเคยแลกเปลี่ยนได้บวก7นะครับแล้วก็ตีบวก8แตกแม่งบอกให้ขายกูไม่ขายสัตว์เสือกไปตีเอ้ยตอนนั้นมัน10 U ดีกว่า10 U 10 U ขอโทษในงบ5ล้านเนี่ยต้องเลือกกองหน้าที่ซื้อแล้วคุ้มค่าที่สุด นะครับใครดีวะ โคเซ่ไม่เอาแพงชิบหายเลยเซนเติร์กโดนยิงมันจำแต่งบไม่พอดิเอโก้คอสตาไม่พอครับโจทย์หลักก็คือ งบ5ล้าน เลวานได้นะเลวานได้แต่ว่า อยากได้บวก2อยากได้บวก2บวก3นะครับบวก2บวก3ขึ้นไปอดูลิสเตเบสไม่เอาแพงเตเบส เจมี่วัดดี้แพงนะครับฮุนเตล่าจะดูฮุนเตล่าไม่ได้ฮุนเตล่าไม่ได้ไม่โหดจบสกอร์108ใครว่าไม่โหดก็โหดนะหาช่องดีด้วยเย็ดเป็ดหาช่องดีด้วยนะฮุนเตล่า แต่ว่าผมให้น้ำหนักไปทางเบนเซม่านะฮุนเตล่าก็ดีเอามาก่อนแล้วกันโอเคครับ หลังจากที่เลื่อนหามาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ได้บทสรุปที่ ฮุนเตล่า 10WC นะครับ อ้าว พอกูจะมาซื้อเสือกไม่มีขายชิบหายละ เดี๋ยวไปดู item นะว่าเขามีตังค์ให้สักหน่อยไหมมีตังค์สักหน่อยไหมเอ่ย สักล้าน2ล้านไม่มีเลยไม่มีเลยเอาแล้วไงตังค์ไม่ได้ขายนักเตะไว้เลย ไม่ได้ขายนักเตะไว้เลยเดี๋ยวผมหาให้ก็ได้เดี๋ยวผมหาให้ในงบ5ล้านนี่แหละกองหน้าแต่คงได้เป็นกองหน้าสำรองนะเพราะมันคงไม่ได้คมอะไรแบบว่าขนาดเป็นตัวจริงได้เลวานก็น่าสนนะแต่ว่าถ้าซื้อคงต้องใช้บวก1ราคาเซ็ตไหมบวก2ไม่มีขายอีกไอ้พวกนี้นี่ผมก็ลืมเผื่อเงินไว้ซื้อกองหน้าด้วย ที่จริงก็เผื่อไว้แล้วแหละแต่ไม่รู้ทำไมแม่งหมดผมว่าถ้าออกปีกเปิดเข้ากลางนี่มันมีกองหน้าอยู่ตัวนึงที่ผมแนะนำราคาถูกด้วยอิบราครับแต่ไม่ใช่16แน่นอน เพราะว่า16มันแพงต้องปีอื่นอ่ะนี่กูอยู่ในยุคไหนเนี่ยที่ต้องมาเลือกซื้ออิบราตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยชิบหายแล้วไม่มีขายกองหน้าคมๆตอนนี้ผมนึกถึงใครไม่ได้เลยไม่รู้เขาจะใช้ลูนี่หรือเปล่าลูนี่นะถ้าเกิดว่าชื่อหนึ่งที่คมๆอ่ะลูนี่นะแต่ว่าไม่ใช่ลูนี่ปีปัจจุบันอ่ะปีเก่าๆมันโหดนะแต่ไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่าดูลูนี่ดูลูนี่เนี่ยมันโหดนะเนี่ยดูดิจบสกอร์น้อยไปหน่อยถ้าปีอื่นคงโหดกว่านี้เอาแล้วไงเหลือตังค์5ล้าน เฮ้ย เหมือนมันมีให้เรา แม่งเอ้ยแข็งแกร่ง88ไม่เอาอะเบียดใครไม่เข้าเลย เหมือนมันตั้งใจให้เรา นี่คือกองหน้าที่ โคตรโหดคุ้มค่านะครับในงบ5ล้านเอาเลยครับไม่ต้องสนใจละ เอาเลยครับ ไม่มีขายเฮ้ย จะว่าลูนี่2010ก็ได้ลูนี่2010ก็โหด เดี๋ยวให้ดู นะครับ จบสกอร์104ความเร็วก็ใช้ได้เถียงกรรมการเถียงทำเหี้ยอะไรครับกรรมการฟีฟ่าอะไร3เถียงไปก็ไม่ได้ประโยชน์ครับ แข็งแกร่งใช้ได้ อิบา11อย่าไปคุยเลยมันแพง คาร์ลอสเตเวส สเตอร์ลิด วิยา2010โอ้ยคิดไม่ออกเดียโก้คอตต้า ถ้าเป็นผมผมเอาคอตต้านะที่จริงอะ มาริโอโกเมส ฮาร์ตแมน แรชฟอร์ด แพงชิบหายเลย ป๊อปพูเชนโกลูกากู เอโต้2007แพงด้วยแล้วก็อองลีนี่ไปคุยเลยแพง เอานี่ดีกว่าคอต้าน่าจะ คุยรู้เรื่องสุดแล้ว คอต้า14เวิลด์ เฮ้ย คอต้าปีนี้ว่าไงเอ่ย EC คอต้า EC ไม่เอา หรือว่าลาดาเมลฟันกามไหม ฟาลาดาเมลฟันเกา จบสกอร์108คิดดูมึงคิดดู โคตรคมมงบอลดีด้วยฟันเกา ผมเอาคนนี้แหละ คิดดีแล้วผมเอาคนนี้แหละ เฮ้ยกูเบื่อว่ะไม่มีขายแล้ววะ ซื้อไปตีเองนะครับ อ้าวมีแค่นี้โอเคเลิกคุยเลยฟันเกาไอ้ฟันกามเลย โรเบโตเฟอร์มิโน เอาไหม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  เอาไหมเอ่ย น่าสนใจอยู่นะ สำหรับงบน้อยๆอย่างตอนนี้เนี่ย งบน้อยๆอย่างตอนนี้โฟมิโน่นี่ก็เป็น สิ่งที่น่าสนใจ คนหนึ่งเลย โกมิดเมื่อก่อนเคยโหด คอต้ามาแล้ว แม่งเอ้ยสึกซื้อไม่ได้อีกเพราะว่า ผมไปซื้อฟันเกามาแล้วคอต้าเลยซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้ แม่งเอ้ย โอเคคอต้าเดี๋ยวผมซื้อไปตีเองเลยแล้วกัน ซื้อไปตีเองเลยคอต้าเนี่ย ซื้อตีเอง สูเสิร์ตไม่ต้องมีหรอกรู้สึกเขาจะมีแต้มอยู่ป่าวะ 16,000โอ้ใช้ไม่ได้ 16,000ใช้ไม่ได้ โอเคผมว่ามันติดคอต้าเนี่ยเพราะว่ามันอยากอยู่ทีมผมคลิปหายแล้วแตกด้วย แตกคลิปหายแล้วไง เอาแล้วไงเหลือตัง 3,400,000ถ้าคอต้าไม่ติดบวก3นี่ถือว่า แย่นะครับ ต้องติดบวก3นะคอต้านะ เอาเถอะติดหน่อยเถอะนะอันนี้จริงจังไม่เล่นละ อาจจะเห็น เล่นมาหลายคลิปนะคลิปนี้ไม่เล่นละคอต้าขอติดจริงจังอันนี้อยากให้ติดจริงจัง ไม่งั้นแย่แน่นอน เพราะกองหน้าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับถ้าเกิดว่าคอต้าไม่ติด นี่แหละอย่างนี้ค่อยคุยกันเรื่องเลยนะพี่คอต้า โอเคครับเดี๋ยวเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาเข้าทีม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเข้าทีมเสร็จจัดตัวเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมจัดทีมเรียบร้อยนะครับทุกตัวเข้าทีมหมดแล้วนะครับ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ นี่มีตัวสำรองครบแล้วก็มีตัวเสริมอีก3ตัวนะครับผม บอกเลยว่าทีมนี่โคตรโหดเข้าทีมแล้วดูโบนัสแล้วดู stat ถ้าเวล20มันจะโหดขนาดไหนครับคิดดู นี่ผมจัดไว้ให้แล้วนะครับผม ก็ ลูกศรเกมบุกตามนี้นะครับเกมรับตามนี้นะครับผมไม่มีไฮไลท์ให้ดูนะเพราะว่าผมไม่ใช่คนเล่นเก่งอะไรขนาดนั้น นี่ลองกด auto อีกรอบหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนตัวไม่รู้แม่งเปลี่ยนทำไม นะครับเมสซี่นี่ตัวจริงเลยซันเชสตัวจริงซัวเรสนี่ต้องตัวจริงอยู่แล้วครับ คอตต้าดูคอตต้าดิดูคอตต้านี่ตีเอง โอเคครับเดี๋ยวจัดแท็กติกให้นิดหน่อยแท็กติกเดี๋ยวจัดให้นิดหน่อย เฮ้ยก่อนแท็กติกนี้ผมเดี๋ยวก่อนบทบาทนักเตะก่อน บุฟฟอนเป็นกัปตันเหรอ ไอ้วงกลมเนี่ยมันคือ leadership นะ ก็ ผมว่าให้บุฟฟอนเป็นดีแล้ว เพราะว่าบุฟฟอนมันเป็นผู้รักษาประตูไง เดี๋ยวนะ ผู้รักษาประตู ชิบหายแล้วมีตัวเดียว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาตังค์ซื้อผู้รักษาประตูเพิ่มนะครับ2 ล้านที่จริงก็มีนะ แต่ว่า ผู้รักษาประตูเนี่ย ส่วนมากมันไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก เตะลูกโทษ เตะลูกโทษนี่ซานเชสเลยครับผม โหดสัตว์ ฟรีคิก ฟรีคิกก็คงจะเป็นซานเชสนะครับ ฟรีคิกระยะไกล ก็คงต้องแบบว่าเปิดบอลแม่นๆ ก็คงจะเป็นเมสซี่นะครับ ตัวเตี้ยด้วย เบียแย่งมงเขาไม่ได้ก็เข้าไปเปิดเลยแล้วกัน ฟิลิปลามเตะมุมซ้ายเหรอ เปิดบอล เตะมุมซ้ายต้องใช้เท้าขวานะ ก็ฟิลิปลามแหละ แล้วก็เตะมุมขวาก็ใช้เท้าซ้ายก็เป็นเมสซี่ โอเค บทบาทนักเตะตามนี้นะครับผม เดี๋ยวจัดแท็กติกก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับผม แท็กติกประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้เป็น BRB CH โอเค เปลี่ยนชื่อให้ เวลาจะเลือกซื้อ <laughs> เวลาจะเลือกใช้ก็เอาแท็กติกหนึ่งนะฮะ โอเค แท็กติกประมาณนี้ใครอยากลองเอาไปใช้ได้ แล้วก็แผนประมาณนี้ ผมไม่มีไฮไลท์ให้ดูนะ เพราะว่าผมเล่นกากนะครับ จัดแผนเป็นอย่างเดียว แล้วก็เล่น manager เป็นอย่างเดียว1-1กาก แต่ว่ารู้ว่านักเตะควรจะจัดยังไงนะครับ รู้ว่านักเตะควรจะจัดยังไง เพราะว่าผม จัดมาหลายคลิปแล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ โอเค คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย